โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตั้งแต่นี้ผมจะกลับมาลงคลิปแล้วนะ ครับ โอเคนะครับ โอเค แล้วก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ คือตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Gunfight Arena นะครับ ใคร ถ้าแต่ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอื่นอะไร ก็สามารถบอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ เอ่อ ครับ <laughs> นั่นแหละครับ แต่ถ้าเกมนั้นโหลดไม่ได้จริงๆ ผมก็จะไป เอ่อ ตอบรับ คอมเมนต์ว่าเกมนี้โหลดไม่ได้จริงๆครับ คือโทรศัพท์ผมมันมีปัญหาบางเกมก็โหลดไม่ได้อะครับ ประมาณนั้นนะครับนะ อือหือ ลืมไปว่าแบบนี้ในโทรศัพท์ผมเล่นแล้วแหลกด้วยแหละนะ
รอรอรอให้เย็นแป๊บนึงอะไรลูกอ๋อชิมเจกินลูกชิ้นก่อนใช่ไหมที่หนึ่งกินก่อน
อืมไม่ไม่ไม่ อืม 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 โอเคไม่ กดไม่ขอบคุณ ชื่อยาโย ชื่อยาโย ชื่อยาโยจ้าจ้า รางวัลที่ถูกอ้างสิทธิ์นะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ อืมอืมอืม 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 อืม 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 ผมชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมอ่ะ อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไหมอ่ะ อืม อืมอืม จะแหลกนิดหน่อยนะครับแต่ก็จะพยายามเล่นให้ได้ โอเคได้ ได้กระสุนมาหนึ่ง เดี๋ยวเราเอาเอาทางทางไหนครับ บนสะพานหรือเปล่าไม่ใช่ครับ เออมาจากทางไหนเนี่ย รีบไปก่อนไปยึดศูนย์กลาง อืมคราวนี้มันมีศูนย์มันเป็นศูนย์กลางที่ไว้ให้ยึดได้ด้วยนะครับ แต่เราก็จะแบบว่า <laughs> กะโหลกกะลา มากเลยครับ แบบโอ้โห เครื่องนี้มันแหลกหน่อยครับซัมซุงผมมีสองเครื่องแต่เครื่องซัมซุงมันคือมีปัญหาแบบว่า มันมันลื่นนะครับตามจริงแต่ว่ามันสร้างช่องไม่ได้เป็นไรไม่รู้นะครับ โอ้ยยิงจะหมดแม็กแล้วโอ้ โอ้ดีนะเก็บกระสุนก่อนนะ โอ้ ตอนนี้ฝั่งสีฟ้าไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ แต่ว่าก็ พอได้ โอเคมีคนใช้ลำโพงใช้แล้ว เอ้ามันไม่มีสีแดงไหม นี่ นี่
ตายไปดีอ่ะ
อืม อืมอืม อืม อืม โอ้ยครับ ยังหมดแม็กไปเลย ลงมาข้างล่างครับ อืม อืมอืมอืม ผมจะจบคลิปตอนที่ผมยิงได้หนึ่งคนนะ ผมจะจบคลิปตอนที่ผมยิงได้หนึ่งคน นะครับ ผมจะจบคลิปตอนที่ผมยิงหัวแตกหนึ่งคน แต่แต่การยิงหัวแตกหนึ่งคนในเครื่องนี้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะเครื่องนี้แหลกนะครับ แหลกแบบ มากๆเลยครับ โอ้โห แค่ยิงให้โดน damage ก็พอแล้วมั้ง อ่าด้วยเสียงเรียกร้องของ คนดูนะครับเราจะ หนึ่งคนก็หนึ่งคนแหละครับไม่ใช่เราไม่ใช่โดน damage โอ้ยมันยิงเข้ามาได้อะครับ ถ้าผมตายหนึ่งทีผมจะจบคลิป โอเครอบนี้จบแล้ว รอบต่อไป เจ็ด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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยจอยจอย อืมอืม ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละ แหละครับแค่นี้แหละครับบุยบุยนะครับ บุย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  อืมอืมอืม จะ ฟังกันละครับ